สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีสินค้าพิเศษนะครับ ราคาพิเศษนะครับ เล่มละนะครับ 1,050 บาทเท่านั้นเองนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่2นะครับชุดที่2เมื่อวานลงไป1ชุดนะครับ ผมก็เขียนเป็นว่าชุดที่1นะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่2มีอยู่10เล่มนะครับผม ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบครับเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับผม ด้ามที่เพื่อนๆเห็นก็จะเป็นด้ามไม้มงคลหรือว่าไม้พยุงนะครับ ที่เพื่อนๆรู้จักนะครับ เป็นส่วนของรากนะครับที่อยู่ใต้ดินนะครับเขาก็ไปขุดมานะครับ ชุดนี้มีอยู่10เล่มนะครับ2เล่มแรกครับจะมีตำหนิครับแบ่งแค่ราคาเล่มละ 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเล่มที่3จนถึงเล่มที่10นะครับ ราคาเล่มละ 1,050 บาทครับผม เล่มแรกเป็นทรงมีดอีเน็บครับ ใบยาวอยู่ที่ 10.6 นิ้วครับ ใบกว้าง 2.4 นิ้วครับ สันอยู่ที่ 6 มิลครับ สวยงามมากนะครับ ปาดผิวซ้ายขวาเท่ากันนะครับ ด้ามครับนี่ครับ ลายโคตรสวยครับ ตำหนิจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นรอยร้าวของเนื้อไม้นะครับ ตอนแรกมันไม่เป็นนะครับ แต่พอเราใส่แล้วทิ้งไว้ระยะหนึ่งนะครับ ไม้มันอาจจะหดตัวนะครับ เป็นรอยร้าวนิดหน่อยนะครับนี่ครับ นิดๆนะครับ นิดๆแต่ด้วยที่ว่ามันมีปัญหานะครับ แล้วก็เป็นไม้พยุงนี่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับมันแตกยากอยู่แล้วนะครับ ก็ลดราคาไปเลยครับ 1,000 บาทนะครับผม นี่สวยงามนะครับ 1,000 บาท เล่มที่2นะครับ ตัวนี้สไตล์มีดใหญ่นะครับ ความยาวอยู่ที่ 11 นิ้วครึ่งครับ ใหญ่มาก ความกว้าง 2.5 นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ 6 มิลครับ 6.5 มิลด้วยซ้ำนะครับ นี่ครับ สวยนะครับ ด้ามครับ สวยงามนะครับ ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ รอยร้าว นิดหน่อยครับ นิด นิดจริงๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้น่าจะเกิดจากการตอกหมุดนะครับนี่ครับ เกิดจากการตอกหมุด ตอนแรกอะตอกไปแล้วทำอะไรไปแล้วเนี่ยมันไม่เห็นนะครับ มันจะมาเห็นชัดตอนที่เราเก็บงานนะครับ ตอนที่เราขัดนะครับ นี่ครับ นิดเดียวเองนะครับ ส่วนด้านนี้ไม่มีปัญหานะครับ แม้แต่ลายมันสวยจริงๆนะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ 11 นิ้วครึ่งครับ มีดใหญ่นะครับ 1,000 บาทครับ ต่อไปเป็นแรมโบ้ครับ เล่มนี้ใบยาว 11 นิ้วครึ่งครับ ใบกว้าง 2.6 นิ้วครับ สันอยู่ที่ 6 มิลครับ ไอเรื่องการปาดผิวนะครับสวยงามทุกเล่มครับไม่มีตำหนิสักเล่มเลยนะครับ ด้ามครับ โอ้ตัวนี้เพิ่งเห็นรอยนะครับตอนแรกไม่มีนะครับเนี่ยตอนแรกไม่มีนะครับ ไม้ที่เราใช้ก็คือไม้แห้งสนิทแล้วนะครับ นะแต่ด้วย ที่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเห็นไหมครับรอยนิดๆนะครับ ร้าวเฉพาะหน้าผิวเนี่ยครับยาวมานะครับ แต่ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงกึ่งกลางด้วยซ้ำนะครับเนี่ยครับไม่ถึงกึ่งกลางด้วยซ้ำ ถึงแค่ตรงนี้ครับ1 มิลนะครับ มันก็ไม่มีปัญหากับการใช้งานนะครับเอาเล่มนี้ก็ ลดราคาไปด้วยเลยก็แล้วกันนะครับ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท นะครับ 1,000 บาทนะครับ3เล่มแรก 1,000 บาทนะครับ3เล่มแรก 1,000 บาทนะครับ เล่มที่4นะครับตัวนี้ก็ แลมโบ้ครับใบยาว11.8 นะครับ 11.8 ยาวมากนะครับ ใบกว้าง 2.5 ครับ สันอยู่ที่ 6 มิลครับ นี่ครับ ด้ามครับ ลายสวยครับ นี่ครับ โอ้ตรงนี้ก็มีปัญหาตรงนี้นิดนึงนิดเดียวนะครับนี่ครับ นิดเดียว จริงๆมันไม่มีปัญหากับการใช้งานด้วยซ้ำนะครับนี่ครับ เราลดราคาไปเลยนะครับเล่มนี้นะครับ 1,000 บาท 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 1,000 บาท นี่ครับ4เล่มแรกนะครับ4เล่มแรกเล่มที่1 2 3 4นะครับราคา 1,000 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับเล่มละนะครับไม่ใช่ทั้งหมด 1,000 นะครับเล่มละนะครับ 1,000 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ตำหนินะครับตำหนิที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เปอร์เซ็นต์ 70% 80% ขึ้นไปนะครับมันไม่มีปัญหากับการใช้งานนะครับไม่มีนะครับ มาดูเล่มที่5ต่อนะครับ เล่มที่5นะครับ ใบยาวอยู่ที่11นิ้วนะครับ ใบกว้าง 2.4 นิ้วครับสันอยู่ที่6มิลครับ ด้ามครับสีแดงสดเลยนะครับ นี่ครับ ไม่มีตำหนินะครับเล่มนี้นะครับ 1,050 บาทครับ เล่มที่6ครับ ใบยาว 10.8 นิ้วครับ กว้าง 2.4 ครับ สันอยู่ที่ 6 มิลครับ ด้ามครับ ไม่มีตำหนินะครับ ต่อไปเล่มที่7ครับตัวนี้โคตรสวยครับเล่มที่7ใบยาวอยู่ที่12นิ้วหรือ1ฟุตนะครับ ใบกว้าง 2.5 ครับ สันอยู่ที่6มิลครับ ด้ามครับ โอ้ลวดลายสวยครับ สีสดมากครับ นี่ครับ ต่อไปเล่มที่8ครับเป็นสไตล์มีดแคมป์นะครับ ใบยาว 10.8 นิ้วครับ กว้าง 2.2 ครับ สันอยู่ที่6มิลครับ ด้ามครับ มาในโทนสีเข้มนะครับ มันจะออกดำๆแดงๆนะครับ ต่อไปเล่มที่9ครับ สไตล์มีดแคมป์นะครับ ความยาว 10.2 นิ้วครับ กว้าง 2.4 ครับ สัน 6 มิลครับ 6.5 มิลครับ ด้ามครับตัวนี้ก็มาในโทนเข้มเหมือนกันครับ ครับสวยงามนะครับ ต่อไปเล่มสุดท้ายครับเล่มที่10ครับ ใบยาว 10.8 นิ้วครับตอนนี้ก็ออกสไตล์เป็นมีดแคมป์นะครับกึ่งแคมป์กึ่งเหน็บนิดๆนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.5 นิ้วครับสันอยู่ที่6มิลครับ ด้ามครับ สีแดงเข้มๆนะครับ เอาละครับ ก็ผ่านไปทั้งหมด 10 เล่มนะครับ เล่มที่มีตำหนินะครับ แต่อัตราเฉลี่ย 70-80% ขึ้นไป ไม่มีปัญหากับการใช้งานนะครับ ก็จะมีอยู่ 4 เล่ม 4 เล่มนะครับ 4 เล่ม เล่มที่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ 4 เล่มนะครับ เล่มที่ 1 เล่มที่ 2 เล่มที่ 3 เล่มที่ 4 ครับ ราคาเล่มละ 1,000 บาทนะครับ ส่วนเล่มที่ 5 ไปจนถึงเล่มที่ 10 นะครับ ราคา 1,050 บาทนะครับ ชอบเล่มไหนสามารถเลือกเล่มนั้นได้เลยครับ สวัสดีครับ